สบายดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆ ตื่นขึ้นมานึ่งข้าวเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเอ้ย แย่งแย่ง อ้าว อย่าเตะกันลูก กินกิน เอาห้ำเกลือพี่น้องเอ้ย เกลือไก่ทั้งนั้นแล้วแล้วก็มาเกลือไก่พัน ใส่ละตัวหนึ่ง ไก่พันก็มีสี่ตัว เฮ็ดแต่สามตัว ตัวหนึ่งยังกินน้ำหมูพุ่น มันทันได้มา สี่ตัวไก่พันแม่ไก่พัน ผู้มีตัวเดียวนี่นี่ ก็อะไรเนาะ แล้วเกลือเป็ดเกลือไก่ ก็มาเกลือเป็ด เป็ดน้อย ทางนั้นเป็ดผสมผสาน ผสมผสานคือเป็ดปนกับไก่ เออไก่ พันธุ์ตัวนี้ฮอดพี่แล้ว เฮ็ดหัวอ้อมไว้คักแดน เป็นบ่อนน้ำลิ้น ทั้งในทั้งห้ำ ทางห้ำมาปนใส่กับข้าวปนกับหัวอาหาร ปนข้าวสาร กับหัวอาหารปนกัน อืมตัวจับแดงอันนี้ฮะกะมาหมูกินสิอิ่มนะลูกเอ้ย ฮะกะมา เลาะทางนั้น บัดนี้แล้ว ก็เป็ด ก็ไก่แล้วเราก็สิไปเกลือหมูพี่น้องเอ้ย เกลือเป็ดในเสาเพนแรง เป็ดกับหมูเสาเพนแรง จะไปเกลือหมูนะพี่น้อง มาหอดหมูแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้เดือดเดือดอยู่ หมูสองตัว นี่แม่บดสองยังบ่ทันได้ ใหญ่ปานใดเนาะ มันกำลังสิเป็นสาว อันนี้เขาเพิ่นบ่นอนเพิ่น งัวกำลัง เตรียมตัว จะออก ออกกินเฟือง ต่อยงัวกับพี่น้องเลย อันงัวที่ ที่ปลูกไว้ เพราะว่ายันมันออก ปะหมูออกกลางคืน ปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วก็สิเสียบสายสอด เพราะว่ายัน อันยังก็ ยันงัวออกไปกิน ผลปลูก ทางนี้ก็ดีต่องๆแล้วว่าจะดี ว่าจะเสียบใส่ ห้องแล้วเกียมโตสะเลาะออก ไขประตู ออกเลย แน่ อืม ไป กินเฟือง อันนี้เน่งสายสอดไปใส่อันก้อนหน่อไม้ เห็นว่าจกหน่อไม้ เอาขุหมู มันของงัวเปิดไฟให้งัวเพราะว่า แมงไหม้ อิ่มอยู่บ่ เซ็ตไปเถอะ โอ้บ่อิ่มน้ำขุหนึ่ง สองตัวไม่อิ่มเลยตอนนี้ ก็ไม่ต่อบ่อิ่ม เอาหำเอา หัวอาหารลงไป อืม อย่าให้กัน อืม ตัวใหญ่นะบ่แพ้หมู ต่อไปนี้เขาก็สิได้ไปเกลือเป็ดน้อยอีก เป็ดน้อยๆกำลังเบาะออกมายังบ่ทันได้ เอามาน้ำหมูมันเนาะ หาก็มาฮอด หมู <coughs> เกลือหมูแล้วก็มาฮอด งัวแล้วสิไปเกลือเป็ดน้อย เรียนเลยบอนไผ่บอนมัน อันนี้อ่างน้ำให้งัวกิน อืม อันนี้บอนเป็ดน้อย โตได้ใหญ่แดละเป็นโจรแดแล้วก็ เอาไปปนกับหมูมัน ก็ต้องบ่ ทั้งห่อกระต้มพร้อมเด้อ ทั้งห่อกระต้มพร้อม อืม แม่นุ่นเพิ่นสิไปเอาตองห่อกระต้มขนม ห่อข้าวประดับดิน บ่ได้ลงหน้ามาเนี่ย มากไหม มากน้ำ มักซิดากะงนอยู่ มากดินมัน โดยกูมือ <laughs> มือได้ใหม่กัน อ้าว ว่าระยะห่างพี่น้องเอ้ย เราก็สิไป เอามะพร้าวก่อน เราสิมาห่อขนมข้าวต้ม มื้อนี้เป็นมื้อเกียมห่อข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเป็นมื้อยาย เนาะ เราก็สิอำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูอัมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี